กทั้งแตงทั้งบาท เจ้าวาดมาเห็นจับสึก จับสึกเลยไม่รู้นี่จะมาบวชอยู่ได้กิ่งไม่รู้ยังไง น่าจะลำบากกู
แล้วไม่บวช
ไม่บวชดีกว่าบวชก็ลำบาก เราไม่ค่อยเก่ง
เหรอ
โอ้
ดีใจนี่ท่านเจ้าคุณนี่แกเป็นท่าน พระที่ น่าเคารพนับถือวัดไร่ขิง
ท่านเจ้าคุณ
วัดอารามหลวงที่นี่
จริงนี่เวลาท่านสิ้นบุญไปกูขอเหรียญท่านไปแขวน หลวงพ่อท่านเจ้าคุณวัดนี้แล้วโอ้ยเล่นไพ่ชนะก็หมดทุกด้าน
ทำไม
ท่านแย้ม
พอ ไม่ใช่เรื่องมันแล้ว
ตลกกันมั่งคิดอะไร <laughs> เล่นในวัดไปออกชื่อในอำเภอคนจะหัวเราะเหรอ <laughs> น่าจะไม่ได้มาแล้วแหละครู <laughs> นี่โอ้ ทีนี้การบวชนี่เราต้องเคร่งอยู่ในศาสนา
พี่นุ้ยถ้าบวชคิดว่าบวชได้นะ
คิดว่าอย่างนั้นครับแต่ว่าพระนี่สบาย
เหรอ
ครับจริงเวลาไปสวดนี่โอ้ยถวายซองเยอะ
ไม่ใช่เหมือนมึงไม่นับถือวันก่อนเห็นย่าตายทำไมไม่นิมนต์พระ
กูไม่มีตังค์
เอาเรื่องงานศพไม่สวดแล้วมึงทำไง
กูเปิดแผ่นซีดีอะดิ ลูกหลานตอนเย็นมานั่งกันเต็มนั่งไหว้ตู้ลำโพงกันอยู่ ลำโพง4 ลูกกูเอาผ้าวอนมาคลุมไว้ เอาจีวรมาคลุมเลยนั่งไหว้กันเต็ม เศรษฐกิจไม่ดีกูทำไงอ่ะ แผ่นเดียวเปิดตลอดงานเว้ย คิดดูอ่ะฮัลโหล
เปิดแผ่นซีดี
ยากเกือบไม่ได้ขึ้นสวรรค์
ทำไม
แผ่นสะดุด คิดดูมันติดอยู่กุดละกุดละกุดละกุดไม่สลานี่ พอ
แล้วตอนนี้พี่นุ้ยเนี่ยทำอาชีพอะไรอ่ะ
ไม่ครับผมเป็นเด็กวัด
ตอนนี้เป็นเด็กวัดเหรอ
ครับเป็นเด็กวัด
เด็กวัดอะไรมีแบงค์พันเต็มกระเป๋า
อ๋อไม่ใช่อยู่วัดธรรมดากูอยู่กับพระสุเทพนุก
เทพไหน
เทพเทือก
โอ้นี่ลูกศิษย์
เรียนอยู่ สวนโมก
คนที่เป็นเด็กวัดของพระสุเทพ
อ๋อดังพระสุเทพนี่ คนเต็มวัดไปดูดิคนมากกว่าวัดไร่ขิงอีกตอนนี้ไปหาพระสุเทพเมื่อวานท่านประยุทธ์ไปถึงว่า
ไปทำไม
พาหมายสารไปใส่บาตร <laughs> ยังฉันกันไม่หมดเลย <laughs> เหรอ แต่พระสุเทพนี่คนใต้ก็ศรัทธากันเยอะเพราะว่าท่านอยู่ในดวงใจอ๋อเหรอ บวชไม่นานดังเลย
ฟ้าแดงคำลงมาแหบแหบเขียดจะนาห้องหยัดคว้าห้องหวนหวนเขียดโคเขียดขาคำเหมือนหมอลำฟ้ากันมวน เมฆดำลอยปั่นป่วนคนตกมา สู่อีสานเลย
โอ้ ลงไปในลาวไม่ได้ บอกกูว่าไปสวนสาธารณะนี่ก็เลิกแล้วเห็นไหมลบที่ ไม่รู้ปนไปน้อย อยู่บ้านพุทธ มา มานี่ได้เลย โอ้ ร้อยเนี่ยเราว่าป้า จริง
ที่ตอนนี้ไปได้แล้ววันนี้แกมาเก็บเดี๋ยวพ่อเจ้า เราเลยไม่ว่าการนำกล่าวว่าไปจะได้เที่ยที่โลกาใจกี่เดือนเดือนที่บ้านเกี่ยวแหลงยังไม่จะมันดูเรื่องจักที่ว่าโลกไม่อายุหรือใจองค์หรือไม่จะมาเกิดร่นใจบ้านหลวงที่วันว่าเดี๋ยวจะมอบเลยไม่เคยลบแล้วเลย
อย่ามากแรงนะ ทำได้เมียกูหนึ่งเมื่อนอนแก้วกระจายข้าวกู ยกขึ้นเปิดตาดีแหลกไม่หลง ทีนี้สถานีดาผัวแห่งประเทศไทย คลื่นความถี่ดาประดิได้ยินเป็นตาดนโน ไม่ไกลไว้
ถ้าเดินทำตัวดีใครมาด่าไม่ปีติก็แต่เธอนั้นทำตัวหญิงเดียวก็ผู้หญิงเกยหญิงบ้านก็เปื่อยตายห้องนี้ กูก็เบี้ยไปเจอปลาปองไอ้หลวงไปเจอปลาตู้ตัว50 บาทก็ว่าแป้งที่ไปเจอปลากันมาจากครบรวดไอ้ตัวจ้องลอยขึ้นไม่ได้ก็ให้บาทหลวง โรวันดักที่ไงโยได้รำคาญ ชาติเหนื่อยจะไม่ใจจังไก่ครบ
กูก็แจกไก่ยางกิโยตาได้กัน คือโยมันเปรตนะอย่างกีดาเลย
เดี๋ยวจะน้อยจันใจอ่ะ
กูเมาแล้ว จริงเต้าล่วงยาวไม่ย้อนจากหวง นี่กูเมารัดรัดเหล่าตึกกูจ้าตาไล่ไล่แล่เบิดเบิดระหว่างไก่ไก่พิงกี้ ไว้เมายกขึ้นแล่กลางวันไหนร้อยพุ่งคือก็แล้ว จัดเว้นตา
ตัวเองอายุลอยตายแล้ว
ตูกะเมื่อระวังนี้ต่ำพอได้เจียมได้เป็นอสม ได้เดือนนกรอยกับเราไม่ฟันเลย จริงเห็นต่ำพอได้เกลียดนักหน้ากู เกลียดไม่เกลียดเท่าได้เกลียดที่วัด มันไม่นอนไหนอันไอ้พวกเราวิ่งเข้านอนแล้วลูกอย่างที่คนพาไปจุ่มดักไว้หมด ใช่สินะ
ไปประจุมมาหน้าไม่หมอก็จังเราเดี๋ยวว่าลูกกันใหญ่ห้างจากพ่อแม่มันได้อบอุ่น ให้นอนกับพ่อแม่ลูกมันได้อบอุ่น
ลูกมันอบอุ่นแล้วแต่พอมันเย็นละ ไอ้นึกตึงมั่งแล้วก็เรา จริงแล้วนี่รวยเลย โยติเมียเราเป็นคุยตั้มคำควันให้มันจังวัดตรงกล้าแล้ว จริงดาพัวเล่นแกงแลกเหลืองเปือนเรือนไม่อยู่มู่หดอาหารสั้นไม่เจอเรือรุ่นลอกจอกลอกกลบมดตดในปลาอมติดตั้งลมปัดก้าวมูกน้ำลายบูดสลายวิญญาณตีนปนาตานเคยถึงคอ
ที่ตั้งเพนจะมาว่าเมียตัวนี้ไปได้กับไปป่อนป่อนที่จะทำการไป มายกมาดีได้ไหมจันคนเรานี่คุยครับไปบ้านเดิมกูแล้วกับเจ้าดาราปนี้ไป
เสียงมันปาริงแต่นะ เลย
มาดีนะมาเราทำการก็เปิดเลยฉันแหละ ไปจ้า ที่นี่ไปไหนแล้วแกดับป้าดับไร
บางคนไปตะมัน